สวัสดีทุกคนครับ วันนี้อยู่กับผม Chonlatee sound นะครับ วันนี้ก็มาส่งงานปรีครอสนะครับ เป็นปรีครอสสามทางสองไมค์มี แอคโค่ แล้วก็มีเครื่องเล่น ยู เอส บี Bluetooth ในตัวเดียวกันนะครับ สองตัวนี้เป็นรุ่นที่เล่นสองทางได้ทั้งสองตัวเลยนะครับ ราคา ห้าพันเก้าร้อย บาทรวมส่งนะครับ ราคา ห้าพันเก้าร้อย บาทรวมส่ง วันนี้ก็ส่งงานสองเครื่องครับ แล้วก็วันนี้จะมาแนะนำวิธีใช้งานเหมือนเดิมนะครับ แนะนำวิธีใช้งานเหมือนเดิม เพราะว่าขายของออกไปแล้วนะครับ ก็อยากให้ลูกค้าใช้งานตามวิธีที่ถูกต้องนะครับ บางคนอาจจะต่อไม่ถูกนะครับ ก็จะแนะนำวิธีต่อให้นะครับ แนะนำวิธีปรับให้หมดเลยนะครับ มาดูด้านหลังกันหน่อยนะครับ วิธีต่อสาย ชุดด้านนี้นะครับ จะเป็นขาเข้านะครับ เป็นสัญญาณเข้านะครับ ซี ดี หนึ่ง ซี ดี หนึ่ง ซี ดี หนึ่ง เนี่ยครับ สามจุดนี้คือถึงกันหมดนะครับ ใช้ช่องไหนก็ได้ จะใช้เป็นช่อง อาร์ ซี เอ แจ็คเล็ก ใช้เป็นแจ็คโฟน หรือใช้เป็นแจ็ค X อ่า แจ็ค เอ็กซ์ แอล อาร์ ก็ได้นะครับ ได้ทั้งสาม ทั้งสามช่องเลย ถึงกันหมดนะครับ ส่วน ซี ดี สอง มี อาร์ ซี เอ มีแจ็คโฟนนะครับ แล้วก็ช่องนี้ผมต่อเป็นเสียง Pre out นะครับ เป็นเสียงรวมไว้ใช้สำหรับต่อตู้รวมนะครับ ตู้ที่เป็นเบสกลางแหลมในตู้เดียวก็จะมีให้นะครับ ส่วนชุดชุดนี้จะเป็นชุด cross นะครับ สัญญาณออกจาก cross แหลมกลางเบสนะครับ มีสามเสียง แล้วก็มีแจ็คให้สองแบบนะครับ เป็นแจ็ค phone กับแจ็ค อาร์ ซี อ่า เป็นแจ็ค เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ สามขา ตามนี้เลย แล้วก็มีปลั๊ก rack ขาออกให้หนึ่งชุดนะครับ เอ ซี Outlet นะ พอเปิดเครื่องมานะครับ จอก็จะขึ้นเป็น Welcome นะครับ ถ้ากดเป็นโหมดบลูทูธก็ให้เลือกมาที่โหมดนะครับ อันนี้เป็นสายป้อน สายป้อนนี้จะไม่ได้ใช้นะครับ ของ ของตัวเครื่องนะ แต่ถ้าเป็นของตัว ปรีครอส จะมีช่องด้านหลังให้เสียบนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะฮะ โหมดต่อไปเป็น เอฟ เอ็ม เอฟ เอ็ม นี่ก็ไม่ได้ใช้กันแล้วนะครับ สัญญาณก็ไม่ค่อยมีนะครับ อันนี้เป็นโหมดบลูทูธที่จะใช้งานกันนะครับ แล้วก็มาค้นหาบลูทูธนะครับ ในโทรศัพท์ ค้นหาก่อนสักแป๊บหนึ่งเจอแล้วนะครับ ชื่อล่างนี้ ผมกดให้จับคู่ก็จับคู่นะครับ ตอนนี้เชื่อมต่อแล้วนะครับ ตอนนี้เชื่อมต่อแล้ว ทีนี้พอเชื่อมต่อบลูทูธเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เร่งโทรศัพท์ให้สุดเลยนะครับ แล้วก็เร่ง master นะครับ เร่ง volume master ไว้ประมาณสัก สิบโมงหรือ สิบเอ็ดโมงนะ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ สำหรับการเซตครั้งแรกนะครับ แล้วก็พวก volume power ก็เร่งไปพอประมาณนะครับ สักครึ่งหนึ่งหรือเกือบเกือบครึ่งก็ได้นะครับ เร่งไปก่อนนะฮะ นี่เพื่อการเซตเสียงครั้งแรกนะครับ ทีนี้ก็มาอยู่ที่ cross นะครับ ตัวนี้จะเป็นเบสนะครับ นี่เร่งเบสนะ อันนี้เร่งกลาง อันนี้เร่งแหลมนะครับ ทีนี้มาแต่ละปุ่มนะครับ ชุดนี้ก็จะเป็น cross แหลมนะฮะ ตัวแรกจะเป็นเร่งนะครับ ทั้งสามเสียงเลย ตัวแรกเป็นเร่ง ตัวที่สองจะเป็นปรับความถี่นะครับ เป็นแหลมความถี่สูงนะครับ แหลมละเอียด แล้วก็แหลมความถี่ต่ำเป็นแหลมหยาบนะครับ ส่วนสวิตช์ตัวนี้จะเป็นตัวเติมความถี่อีกนะครับ จะหยาบมากหยาบน้อยได้อีกนะครับ อ่า ประมาณนี้ เสียงกลาง ส่วนเสียงกลางก็ปรับความถี่ได้เหมือนกันนะครับ จะเป็นกลางติดเบสกับกลางไม่ติดเบสนะฮะส่วนเบสก็จะเป็นเบสแข็งเบสนุ่มนะครับ ฝั่งซ้ายจะเป็นเบสแข็งนะครับ แล้วก็สับลงจะเป็นเบสแข็ง ถ้าสับขึ้นก็จะเป็นนุ่มขึ้นอีกนะครับนี่ก็เปิดทั้งสามเสียงนะครับ ก็ ใช้งานประมาณนี้นะครับ พอเซตเสียงเรียบร้อยจนพอใจแล้วนะครับ ใช้จะเร่งอาจจะเอาดังกว่านี้ก็เร่ง volume ที่ power อะไรได้อีกนะครับ ไม่มีปัญหาเลย ส่วนไฟวิ่งก็จะขึ้นวิ่งสวยพอดีนะครับ ถ้าเซตประมาณนี้ นี่ส่วน power ยังไม่ได้เร่งหมดนะครับ แล้วแต่แล้วแต่ความดังนะครับ ว่าจะเอาประมาณไหน ตอนนี้ก็ต่ออยู่ทั้งสามเครื่องนะครับ ตัวนี้ขับเบส ตัวนี้ขับกลาง ตัวนี้ขับแหลมนะครับ ทั้งสามตัวนี้เป็น power มือสองหมดเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปที่โหมดอื่นกันบ้าง มากันที่การเล่นสองทางนะครับ ตอนนี้ เครื่องรุ่นนี้จะเป็นรุ่น ห้าพันเก้าร้อย นะครับ ทั้งสองเครื่องเลย แล้วก็มีสวิตช์ด้านหลังนะครับ เอาไว้เลือกสำหรับเล่นสองทางนะครับ สับขึ้นเป็นสองทาง สับลงก็คือแยกสามทางปกตินะครับ สับขึ้นเป็นสองทางนะครับ ถ้าเล่นสองทางก็คือใช้เบสแยกนะครับ เบสแยกไปเลย แล้วก็ กลางกับแหลมรวมกันนะครับ จะใช้กับพวกตู้มอนิเตอร์ หรือเป็นตู้หมักตู้อ่าตู้ปักเสานะครับ ตู้ network อะไรประมาณนี้นะ ก็จะใช้ก็จะใช้เป็นระบบสองทางอย่างนี้ได้นะครับ ที่ผมต่ออยู่ตอนนี้ก็จะเป็นดอก หกจุดห้า นิ้ว แหลมในตัวแบบนี้นะครับ ตู้กลางแหลมนะ ตู้เบสก็ต่อตู้ใหญ่เหมือนเดิมเมื่อกี้นี้นะครับ ทีนี้จะเอาเครื่องนี้เป็นเป็นเครื่องขับกลางแหลมนะครับ เครื่องนี้ก็ขับเบสนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูพิธีปรับนะครับ เบสก็จะแยกอยู่เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้ปนอะไรกันนะครับ อย่างเงี้ยแล้วก็กลางกับแหลมนะครับ ตอนนี้กลางกับแหลมจะปรับรวมกันแล้วนะครับ จะเป็นเร่งกลางหรือเร่งแหลมเสียงก็จะมาออกที่ตู้รวมตู้นี้นะครับ เป็นโหมดสองทางนะครับ ในโหมดนี้ก็ยังปรับเสียงปรับเสียงแหลมเสียงกลางปรับความถี่ได้ตามปกตินะครับ เอาละละเอียดเอาหยาบได้ตามปกติเลยนะครับ เสียงกลางก็ปรับได้เหมือนเดิมนะครับ โอเค อ่า โหมดนี้ก็เป็นการเล่นสองทางนะครับ เป็นการเล่นใช้คอร์สสองทางนะครับ แล้วก็มากันที่อีก อีกการใช้งานหนึ่งนะครับ ช่องช่อง ซี ดี สอง ที่สกรีนว่า ซี ดี สอง นี้นะครับ จะเป็นการใช้เสียง pre out นะครับ เสียง pre out คือเสียงรวมหมดเลยนะครับ เสียงรวมหมดเลย เบสกลางแหลมนะครับ ออกเป็นเสียงรวมๆเลยนะครับ จะใช้ชุดนี้นะครับ ใช้ชุด pre-tone ในการคุมนะครับ ส่วนเมื่อกี้ผมต่อเบสอยู่ ก็ยังใช้ได้อยู่เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเร่ง master นะฮะ พอเร่ง master ขึ้นมาปุ๊บนะฮะ เสียงก็จะไปออกช่อง pre out ที่ power ตัวนี้ครับ ตอนนี้ก็ต่ออยู่กับตู้ หกจุดห้า นิ้วเหมือนเดิมนะครับ ส่วนช่องนี้ก็จะใช้กรณีแบบยกตู้จำนวนน้อยๆนะครับ เป็นตู้เสียงรวม สิบห้า อาจจะเป็น สิบห้า นิ้วที่เป็นเบสกลางแหลมในตัวแบบนั้นนะครับ ก็ใช้งานได้นะฮะ เป็นช่องเสียงตู้มอนิเตอร์นะครับ สำหรับบางครั้งก็ลูกค้าเอาไปใช้งานชุดใหญ่นะครับ cross เบส cross กลาง cross แหลมก็จะเป็นชุดใหญ่ไปเลยนะครับ เบสหกใบแปดใบข้างนอกนะครับ เป็น horn เป็นเสียงกลางไอ้เป็น horn เป็นแหลมจรวดไปนะครับ ส่วนชุดนี้ก็จะมาปรับเป็นตู้มอนิเตอร์ที่ใช้ใช้คาบ้านนะครับ หรือเป็นในศาลาวัดอะไรประมาณนี้ก็จะใช้ชุดนี้นะครับ จะใช้ช่อง pre out นะครับ โอเคตามนี้ ทีนี้มาอยู่กันที่ชุดไมค์กันบ้างนะครับ ชุดไมค์จะมีให้สองช่องนะครับ ไมค์หนึ่งกับไมค์สอง แล้วก็ชุดปรับไมค์นะครับ ตอนนี้เปิดเพลงอยู่นะ ตอนนี้เปิดเพลงอยู่ ก็ใช้ได้งานใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับ เปิดเพลงอยู่ พอจะใช้ไมค์ก็แค่เบาเพลงหรือไม่เบาเพลง อันนี้แล้วแต่โอกาสนะครับ แต่ว่า volume ไมค์กับ volume volume ไมค์กับ volume เพลง master นะครับ จะไม่รวมกันนะครับ สามารถจะใช้ไมค์ได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปไปเบาเพลงนะครับ ตอนนี้จะเป็น master นะครับ เปิด master ไมค์อยู่นี่ เร่งไว้ประมาณสักแปดโมงเก้าโมงก็ได้นะครับ แล้วก็มาเร่งที่ไมค์ตัวที่ใช้งานฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ฮัลโหลโอเคครับ ประมาณนี้ โอเคหนึ่งสองสามสี่ตอนนี้ก็จะเป็นเสียงจากไมค์หนึ่งนะครับ ไมค์หนึ่งไมค์หนึ่งฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ test เสียง pre-cross ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ ชุดนี้จะเป็นชุดโทนไมค์นะครับ อันนี้เป็นเบสไมค์นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้เป็นกลางของไมค์ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ จะแตกแตกต่างไม่ได้มากมายนะครับ ปรับแต่งได้นิดหน่อย ฮัลโหล หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้เป็นแหลมของไมค์นะครับ หนึ่ง ฮัลโหล หนึ่ง สอง สาม ฮัลโหล ฮัลโหล แล้วก็จะมีเป็นปุ่มนี้นะ เป็น Echo นะครับ แล้วก็เป็น Echo ยาว Echo สั้นนะครับ อันนี้ Echo ดังเบา หนึ่ง ฮัลโหล ฮัลโหล หนึ่ง หนึ่ง อันนี้จะเป็นยาวสั้น หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ฮัลโหล ฮัลโหล อ่า ตอนนี้ ตอนนี้เสียบอยู่ไมค์สองนะครับ ใช้ไมค์สองก็เร่งไมค์สอง ฮัลโหล หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ไมค์ทั้งสองตัวสามารถใช้งานพร้อมกันได้เลยนะครับ ถ้าต้องการเบาไมค์ทั้งสองตัวให้เบาที่ master ไมค์ฮัลโหล หนึ่ง สอง สาม ตอนนี้ก็ไม่ได้ใช้ไมค์แล้วนะครับ เพลงก็ยังเปิดอยู่ตามปกตินะครับ ไม่ได้เบา ฮัลโหล หนึ่ง สอง สาม สี่ ตามนี้เลยนะครับ ตามนี้เลย ใครสนใจนะครับ ปรีคอร์สสองไมค์บลูทูธแบบนี้นะครับ สั่งมาได้เลยนะครับ ตัวสองเครื่องนี้จะเป็นรุ่น ห้าพันเก้าร้อย นะครับ ใช้สองทางได้ มีสวิตช์สองทางด้านหลังนะครับ มีสับสวิตช์ ส่วนรุ่น ห้าพันหกร้อย ก็แค่ไม่มีสวิตช์ด้านหลังนะครับ ส่วนใครใครที่ไม่ได้ใช้สองทางบ่อยนะครับ ก็ใช้ตัว ห้าพันหกร้อย ได้เลยนะครับ โอเค ใครสนใจก็ทักกันมาที่แฟนเพจ Chonlatee sound นะครับ ตามนี้เลย Power Amp นะครับ Power Amp มือสอง วันนี้ที่เปิดอยู่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น สองพันสี่ร้อย วัตต์ กล่อง สี่ สี่จุดสอง นิ้ว ลึก ยี่สิบ นิ้วนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะ ตัวนี้ก็ราคา แปดพันสามร้อย บาทนะครับ ใครสนใจก็ทักกันมาได้นะครับ ทักมาได้เลยที่ทั้งแฟนเพจ Chonlatee sound ทั้งแฟนเพจเครื่องเสียงมือสองนครชัยศรีนะครับ ทักกันมาได้เลย ส่วนตัวนี้ ตัวนี้นะฮะเป็นไส้ในของ เอส พันสอง นะครับ ไส้ในของประดิษฐ์ Royal เอส พันสอง นะครับ สนใจก็ทักกันมาได้ มีรูปให้ดูนะฮะ มีคลิปอยู่ก่อนหน้าแล้วนะครับ ทั้งสามเครื่องเลยนะครับ มีคลิปรีวิวทั้งสามเครื่องแล้วนะฮะ ตัวนี้ ห้าพันห้าร้อย บาทรวมส่งนะครับ ตัวนี้เป็น Chonlatee พันสอง นะครับ ตัว อาร์ เอ็ม เอส Series นะครับ ตัวนี้ก็มีคลิปแยกไว้เหมือนกันนะครับ หกพันสามร้อย บาทรวมส่งนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ ภาพดีเลย นี่ภายในนะครับ เป็นเครื่องที่ผมประกอบเองนะครับ ไม่ต้องห่วงนะ มีประกันตลอดชีพนะครับ ซ่อมฟรีค่าแรง มีอะไรเสียหายหนักเสียแค่ค่าอะไหล่เท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นยี่ห้อผมนะ ส่วนเครื่องยี่ห้ออื่นรับซ่อมตามปกตินะครับ เสียค่าซ่อมตามปกติ แต่ก็รับซ่อมให้หมดนะครับ ถ้าเป็นเครื่องผมเองก็จะซ่อมฟรีค่าแรงนะครับ